ไม่ไหวเฮ้ย
เยลลู skin ดูคาตี้ป่ะ
ดูกติว่ะเห็นลูก
<laughs> ตัวที่มึงแพ้ใช่ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยแก่ <laughs> ยิงมึงแล้ววิ่งหนีไงไอ้เหี้ย
ไม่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 
ยิงมึงแล้ววิ่งหนีไงน้อง จะรอดไหมเกมนี้
กูใบแล้วก็ชิบหายงั้นแหละ
กูจะรอดไหม
กูใบแล้วก็ชิบหายแล้วบอกเลย
เกมนี้กูจะรอดไหมเอ่ย กูได้อลิสด้วย
กูแพ้มึงเลดลี่อ่ะถ้าแพ้จริงๆอ่ะ อันนั้นจริงๆลงคือเลดลี่เลยเฮียมันยิงแรงสุดในในเกมที่แม่งที่แม่งทำกระแทงได้เฮีย ไอ้สัตว์
แต่กูว่าคนคนที่ทำ damage ได้ได้ดีกับ
เพราะแม่งมี damage สามไปแล้ว
damage damage ที่แรงแรงมากกว่าแทงก็คือลูกพี่มึงนะ คำเดียวแบบแรงเลยอะ
ไม่มาฟรี
ฮะ
อีซี่ไง
คำคำเดียวไงแรงเลยอะ จะรอดไหมเนี่ยทีมกูรูไอ้แซด
เฮียกูจะกูกลัวไม่รอดแน่ๆเพราะกูเจอไอ้จักรกับไอ้เฮียแอริเทลนั่นแหละ
เอ้า กูไม่ได้ว่ะกูต้องไปเล่นเลนอื่นไม่ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเกมลืมลืมลืม
ถึงพี่จะไม่รอดแต่พี่ก็พร้อมจะเสี่ยง
ดูไอ้เหี้ยเกม
รู้ว่าเสี่ยงแต่ต้องขอลองไงเข้าใจไหม
กูเล่นไม่ได้อะเลนล่างอะให้ให้ไอ้เหี้ยวีกิ้งไว้ ลงกูครับน้องทำไมหรอ
ไอ้ดิเทลเฮีย ขี่รถด้วยเฮียนอน
กูไม่ไปอะทำไมอะ
ขี่รถกูว้า
มึงแจกเดี๋ยวมึงแจกเดี๋ยวไม่พอใจมึงก็แจกเดี๋ยว
แล้วโดน damage กูด้วยนอน
มึงไม่พอใจมึงก็แจกเดี๋ยว ไม่พอใจมึงก็แจกเดี๋ยวแค่นั้นแหละไม่ยากหรอก อย่าอีโก้เยอะครับคนพวกนี้ ไอ้จ่าไอ้ไอ้จ่าไอ้จ่ามาละ
เอ้ย
คว้างไปเลยรอเหี้ยอะไรในนั้น เฮ้ยสไลด์หรอ
โอ้สไลด์กูด้วยเอาน้องเอาน้อง เอาน้องท้องมันหิววัวเฮียมันหิววัว เมื่อไหร่กูจะได้ขอทีว่าเฮียมันชักช้าไป
กูไม่ <laughs> เวลเออ แม่งเอาแล้วสมเพศว่ะลันเซลอย นี่มันแอคจังวะไอ้สัส
โอ้ ย
นี่ละตัว
มันจะทุบกูเฮีย
มัน
ไม่ได้ว่ะ
รถแม่งแรงไอ้เหี้ยรถแม่งแรงไอ้เหี้ยรถแรงแสบดูดิ
skill มันไกลเกินอ่ะเฮีย
มูนวอล์กไง โดนก็โดนใครกลัวหรอ
มันจะ skill ใส่กูนี่แหละเฮียมันความหิวเนาะ โอ้ย ไปเถอะ
ไปเลย ลองมันต่อยเลยนะ ต่อยฉันทำไม
มึงรอกูท้ายเกมเถอะว่าไอ้เฮียแม่ง
ลอกกูแล้วเนี่ยปล่อย ยิงไปดิเออ ใครกลัวน้อง
ไอ้เฮียเดลล่ามึงไหวใช่ไหม
ไหว
สวย
ลูกพี่แก๊งกูลงไปแล้วน่ะ
ไหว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 แก๊งได้แก๊งได้
ไม่น่าได้ว่ะบาร์มอนนี่ได้
ไม่ได้โอเค
ดูดูเลนกลางดิดูเลนกลางดิเลื้อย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  ไม่มีเหี้ยมันลงกลางแล้วเพ้อไอ้ดิ เหลือแค่จับ
เอ้ยลงทางบันไดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมากูเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมากูบอกเดี๋ยวขึ้นมามามากูว่าขึ้นมา
มาตาม
ขึ้นมาแน่เฮียเชื่อกูดิ กูไม่มีคิวนะ โอ้ยพี่
เฮ้ย กินเลย เอ้ยกูวิ่งเร็วเพื่อนกูวิ่งเร็ว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันใครล่อมันไว้เหี้ยมันทุบกูเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ล่อกูไม่ได้ล่อกูเดินหนีอยู่
ไอ้เหี้ยสแต็กมันมาจากไหนวะไอ้เหี้ยกูแค่กระทืบตีนแต่แบบมันทุบกูเลยอ่ะโดดทุบกูเลยอ่ะอะไรครับนี่คุณผู้ชม
กูวางพื้นไว้ไงเฮียตอนนั้นอะตอนที่แม่งพุ่งมาเฮ้ย
เหี้ยแม่งโดดทุบกูเลยอ่ะโอ้ไม่ไหวหรอก
โอ้โห
เอาตายแล้วเอา เฮ้ย
ตายแล้วนั่นน่ะ เหี้ย
มึงมา อ่า ไหนเอ้ย
เฮ้ยกูทุบไม่ทัน
หลบไงไม่ออก ไม่ออกจักไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไอสัตว์ไม่ออก หืม หนีปูตาหวอไปละ
กูทุบไม่ทันดิอ่ะ
ไม่หรอ
ไปไม่ถึงนะ skill เสร็จกูเลยตอนมันหิวกูขนาดนั้นเลยเออ
เจอกูตึงตีนกระทืบหน้าเข้าไปไงไอสัตว์ตกมอไซค์ไปดิ เชี่ยน้ำมันจิ้งเหลนหรืออะไรวะ ดูดิอ๋อ อะไรครับนี่คุณผู้ชม ดูไอ้เหี้ยแก๊งยังไง ยังไงยังไงเอาป๋าดาบไม่โดนไม่โดนเอาเยือน
ก็ลงกลางหมดเลยวะ เงียบๆอย่างเงี้ย
ไม่น่าลง กูคว้างให้ไหมอ่ะแน่นอน
ไม่รู้สิ เอาอยู่เหรอ
<laughs> กูคว้างกูไม่มีกิวนะ
มันยังอยู่เหรอ เอาโดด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 ไม่ตีไม่ตีไม่ตี โอ้ยกดผิดเอาไอ้จักรโดดไอ้จักรโดดไอ้จักร
<laughs> อะไรวะน้าคุณผู้ชม
จักร ไอ้จักรมันโดดไอ้จักรมันโดดไอ้จักรมันโดดเฮ้ยอย่างนั้นแหละ
มันหนีมันหนีมันหนีเฮ้ยเหี้ยนี่เหี้ยนี่วัดกูนี่ไอ้จักรกล้าเปล่า <laughs> เออมาดิมาดิเหี้ยมก็มาดิเหี้ยเบ่งขี้เหรอ
อืม หนีหนีหนีจากเกอ
หลบไงไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน
รอยตาบอดนะ
เออ อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม
รอไฟฟ้าก่อนไอ้เหี้ย
อะไรกันครับนี่ ยืนรอครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูยืนดูตรงนี้ มาแล้วไอ้จักรกลับบ้านใช่ไหมไอริมาไอมา ไอริไอริ ออกตัดเลือดแม่งเลยสัตว์เลิกแอคได้สักที มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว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 เฮียไปแล้วลงล่างลงกลางไปแล้วลงกลางไปแล้ว เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาไม่ขึ้นเฮีย
แตกไว้นะ
ไอ้กดฟาร์มไม่ทันเดี๋ยวกูรอดักมันตรงนี้แหละ
อืม
ขึ้นไหมมึงว่ามันขึ้นไหมกูว่าไม่วะ มามามา
เอาไปด้วยมึง เอ้า
นี่เล่นกูนี่ไอ้จักร <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอาต่อดีกลัวไหมหรอมาทำควยอะไรเพื่อนกูเยอะครับ
เออ เอามึงต่อเลย
ดูคติเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ตกรถไปดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเหี้ยพวกเนี้ย มาดิเหี้ยลิงเขมร เป็นเหี้ยอะไรหรอ
กูรู้ กูรู้อย่ามันหิวกูกูรู้ไอ้พวกเคียนี่
ไอ้พวกเหี้ยออกเนี่ยพวกตัวออกออกเนี่ย
มันมันจะเอากูมันจะเอากู
เว้ยเฮ้ยมึงไม่ได้กลางครับน้อง ช้างยา กดตีเร็ววะน่ะ ไม่มึงแอคไปเหอะไอเด็กเหี้ย เอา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 
ระวังเลยไง
เอาเอาเออสุดยอด
ไม่ตาย
มาแล้วครับ
ไอ้จักร
ไอจักรดักพุ่มเบอร์ <laughs> อืมไอจักรดักอยู่ดักพุ่ม
ไป
เหี้ยช้างเออนะมึงแอคไปนะไอเหี้ย คุย
กูจะขึ้นไปดักเกลือดอนใจเย็น
แอคไปเถอะนะไอสัตว์
จักรพร้อมรบนะ
คุย
ระวังระวัง
แม่งดักลูดกูไอเหี้ย
ภูมินี่ใช่ไหมมาดิดิ
ดักลูดกูไอเด็กเหี้ยไอคุย
ภูมินี่ไม่มี
กูยังไม่ได้ออกกันเวทบัดได กูมีกันเวทกูก็ล่อมึงไหวอะช่างกูบอกเลย กูจะเอาเหี้ยอะไรสู้มึงเหี้ย ตัวมึงอะ
อ๋อ
ถ้ากูเป็นยูโดล่านะกูได้ทุกตัวกูบอกเลย โอ้โหใครลุกไฟวะ ยึดแม่โดนกูไอ้เหี้ย
ไอ้จ่ารถไฟจ่ารถไฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เหี้ยเลือนจัดเลยเหี้ยต่อยต่อยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ถอยก่อนไม่ได้ ถอยก่อนถอยไปเถอะเราก็ไปเคลียร์ทีเดียวเราดีกว่า
ไอ้เหี้ยสไลด์ติดกำแพงไอ้เหี้ย
เจอร้อน
สไลด์ติดกำแพงไอ้เหี้ยเบอร์มันเยอะนะสามตัวได้อะ มีไอริด้วย
ไม่เป็นไรชิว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 
เอาไม่ไม่
ชิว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 
เฮ้ยทุบเลยหรอทุบเลยหรอ
โอ้ย ใจเย็น
ปล่อยปล่อยปล่อยหนีได้
เออ
เอาไม่ต่อยอ่ะลูกพี่ลูกพี่จักร ได้ละกูได้ละเฮียตัดเลือดสัตว์กูได้ละตัดเลือด
ไม่ต้องต่อยแล้ว ตัด
ทำทรงไปช้างเอ๋อ
เวทก่อน
กูเล่นอลิสเฉยๆกูไม่ได้เล่นยูโดล่าครับน้องกูเล่นยูโดล่ามึงไม่ได้ยิงกูหรอกครับสัตว์ อืมแค่นั้นแหละเด็กที่ ตายไปซะ
เลยมันแอคเยอะเลยเว้ยได้การดีกว่าว่า
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยได้ไงวะเนี่ย
ไม่มันชอบมีพวกขัดขวางไงไอ้เฮียมึงดูดิ ขัดขวางไปทั่วไอ้สัตว์
คุยเถอะ
จะได้ก็ไม่ได้ มาดิมึงก็มา
เอาน้อง เอาเร็ว
มาตัดเลือดครับมาดิมาดิกูตึงกูตึงไงเพื่อนกูก็ใบ้อ่ะ
เอาเร็ว เอาปัด
เป็นที่อะไรหรอ เฮ้ยโดดโดดเลย
โดดเลย
อะไรครับนี่คุณอะไรครับนี่
โดดเลยอะ น้อง โดดเลยอะน้อง
เฮ้ยปิกเกอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
ไอ้เหี้ยมาดักกูแน่เลย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะอะน้องชาย เออไอ้แก๊งสวยแก๊งเออล่อมันเออเหี้ยเกมเอาเรื่องละดู เกมมันขโมยบาไปเหี้ยแก๊งเหี้ย
ไวมันเลย เหี้ย
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบอืมทุบทุบเหี้ยอะไรล่ะ อ๋อมึงไงยังเหี้ยอย่างกากอะมึงดูดิไอคิวให้ โอ้ยเหี้ยมันกะโหลกหมา โอ้ยเวนพวกเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นี่เรียกว่าได้ไหม อีสัตว์
โอ้ย ตาย ช้าไปไล่จัก
เฮ้ยเหี้ยข้างๆมึงดูดิเหี้ยมังกรหรือจิ้งเหลนอ่ะ
นอนไปเลยมึง
เหี้ยมันแอคจังมันแอคจัง
ฝันดีครับน้องไงคำเนี้ยฝันดีครับน้อง
แอคจังแอคจัง อ่ะฟ้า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 แตกแล้วใครได้ปะ ช้างเออเหรอ
ไอ้ฉางไอ้ฉาง
แอคอยู่ได้เหี้ยโอ้หัวควยนะ
ไอ้ฉางไอ้ฉางได้ มันมีลูกไฟนอน
อืม
มันมีลูกไฟอ่ะ
มีลูกไฟดิ เดี๋ยวได้ละ ออกไปเหี้ยนี่ดีกว่า
ดูวะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยเหี้ยมันอยู่ล่างเหรอ
เอ้ย เอ้ยจะเอากูเลย โอ้
อุ้ยโดนใบเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูโดนใบ
กูไม่โดนไอ้เหี้ยเป็นรู้เต็มเลยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ โห ไอ้เหี้ยกูไม่โดนใบกูได้ไลลาแล้วไอ้เหี้ยโดนใบ ใบกูรู้ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างสวยอ่ะโดนใบอ่ะเหี้ยแบบกูโคตรเจ็บใจเลยโดนใบเฉยเหี้ยมันใบกูในป้อมเลย
ใจแม่งเลยกูใจแม่งเลย
เอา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 
ยิงกูเลยเนาะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
กูได้เลยแล้วกันทั้งนั้น
ดูดิโคตรเอ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรกันวะ
ออกเลยเนี่ยโคตรเหี้ยเฮ้ย
อ๋อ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 เออเออเออ
น้องใจเย็น
เออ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 ดูดูลำลำอืม
กูทุบไม่ได้เนี่ยตายก่อน ถามไม่ติดกับกูเลยไอ้เหี้ย มึงลองกูได้หินเขียวก่อนน้อง
มันได้กลางเลยมันได้กลาง
มันจะเริ่มจากนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดวิ่งเร็วเอากูเลยอ่ะเอาน้องชายอยู่นิ่งๆ ไปแล้ว มุดรูมุดรูมุดรูเหรอ น่าจะน่าจะน่าจะไม่อยู่ น่าจะไปแล้ว ฟาร์มไปฟาร์มตังกันนี่เนี่ยเล่นบน โอ้โหสภาพจนเด็กน้อยยิง ไอ้ลิมันกดวิ่งเร็วเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตามมาล่อกูอะ มันวิ่งโคตรเร็วอะ เออ
เป็นเยอะเหรอเหี้ยฮะ เป็นเยอะ
เล่นเยอะหรือเล่นลิ้น เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ โอ้โห
เออโคตร นั่นแหละประเด็น
มานี่อีนางตัวดี
เป็นกูไปไอ้เหี้ย
อีนางตัวดี อีนางตัวดีไปไหน
โดดไปข้างไม่ไหวแล้วเลยกูหมด
มันฟิกเกอร์ว่ะ ไลลาฟิกเกอร์ว่ะ ไอสัตว์ กูไม่กูจะกลัวคิดตันเขียวนะมึงได้แล้วนะ
เออเอา
โล่กูไม่ได้กดด้วย
ไอ้เหี้ยที่ตั้งเขียวหรือนอกเจาะแดกต่อยสุดยอดกูเลยเว้ย
ตายแล้ววีจังอ่ะไอ้เหี้ยช่างไอ้ช่างลูกไฟช่างลูกไฟ
เฮ้ย ละ
ช่างลูกไฟแล้ว ช่างเออลูกไฟแล้ว ยิงใส่วีจงไอ้เหี้ย
สวยออกเจาะแดงก่อน
โอ้แล้วดูไอ้เหี้ยเอาวีจิ้งกูออกอะไรน่ะ สั่งถอยด้วยสั่งถอยด้วยล้ำจัดเลยวะทรงนี่ แล้วลูกฝั่งกูป่ากี่คน ไปยาวๆพี่ อย่าไปกลัวมันครับ เฮ้ยไลลามันฟิกเกอร์แล้วอ่ะไอ้แก๊ง สวย ตึงตีนให้
โอ้กูตายหลับกู จบ
อ๋อวับทำไม
ไอ้ที่เด็กมันจะลูดกูไอ้เหี้ยไอ้จักรกระโดดกูอีกไอ้เหี้ยซ้ำลายมาบอกว่านักตีซ้ำกูอีกกูเลยจะเชื่อจริงๆจริงๆไว้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย
รอดแน่ครับนี่ มีตัวมา
หันวัดล่อกูเลยนะไอ้พวกเปรตนี่
โอ้โหแล้วไม่ช่วยกูตีบ้านหรอไอ้เหี้ยน้อง ควยเฮ้ย
ตายอยู่นอน
อีเหี้ยแอบเหี้ยก็ไม่รู้ปวดหวาดแน่มีไหม พวกการการแสดงละคร
กูตานอยู่อ่ะโทษที
ตานเลยเหรอ ดูมึงดูมึงดูมึงดูไอ้แก๊งดูไอ้แก๊งเอาเออเปิดวาดปะวะ
เออตานอยู่อ่ะอ๋อไอ้แก๊งไอ้แก๊ง แก๊ง เออให้ดิสเพลยิงตายก็
เหี้ยขี้ขี้ไก่อ่วมเหี้ยตรงนี้
โอเคมันหนีได้มันหนีได้มันหนีได้
ใช่เหรอ
มันหนีได้ มันหนีได้มันหนีได้
แตกไหมกลาง ไอ้เหี้ยมึงดูดินะเหี้ยอะไรนะมันทำอะไรอ่ะไม่ได้หรอก
โอเคลองมันต่อยนะ
มันต่อยมาดิมึงตัดเลือดหนักเป้าครับน้องโอ้โหมึงก็สุดเกินไปไล่อย่างนั้นไอ้เหี้ยก็โดนเด็กน้อยลูดฟรีดิซัด
ไม่ได้ตัวแดงหิวไอ้เหี้ยจะได้เปรี้ยวไงนะ
ไอ้เวน
อ๋อไอ้ที่กูใบต่อด้วยอืมว่ามึงวาร์ปใช่ไหมมึงวาร์ปใช่ไหมมึงวาร์ปใช่ไหมซับใส่กูใช่ไหมเมื่อกี้ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยเออถ้า
ตายตายตาย
กูไม่ได้จริงเออเออละได้บ้านได้
มันตันกูไอ้มันตันกูตันกูในในป้อมเนี่ย
บ้านได้บ้านได้ ได้ มันได้บ้านได้ยังมันอะไรชิวๆแล้วแล้วเนี่ยเฮียนะได้ได้เนี่ยขอดูนะ
เออเออให้มันดีไปเออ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 เอาอีกเอาอีกเออ
ไม่เคลียร์คลิปกันเลยไม่เคลียร์คลิปกันเลย
ตีได้กูใช่ไหม
คิดจะเคลียร์คลิปเลยแล้วห้องโดนได้จัดถูกบ้านเข้าไป
ระเบิดไปดี
อืมอืมไปเคลียร์คลิปเหรอมันเลยกูไอ้เหี้ย
เออมันจัดไอ้สัตว์
แล้วก็จะหยุดกูได้น้อง
มันจัด